คลิปนี้ก็คงจะต้องเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เพื่อที่จะอธิบายว่า พรรคนอก รัฐธรรมนูญเนี่ย ทำไมจึง มีฤทธิ์มีเดชได้ สั่งเปลี่ยนแปลงประเทศไทยได้เออ ทั้งที่ ไม่ได้อยู่ ในภายใต้รัฐธรรมนูญหรืออยู่ภายใต้กฎหมายหรือมีกฎหมายมารับรองเนี่ย เออ ไปเอาฤทธิ์เอาเดชเอาอำนาจที่ไหนมาสั่งเปลี่ยนแปลงประเทศไทย นะเป็นแบบนั้นนะฮะ อ่าผมก็มาอธิบาย ให้ท่านเห็นภาพอีกภาพหนึ่งนะครับว่า พรรค มีสองแบบ พรรคที่อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ กับพรรคที่ไม่อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ นะ พรรคมีสองแบบ และพรรคเนี่ย หมู่กลุ่มคณะใดก็แล้วแต่ถ้ามุ่งหวังไปเอาอำนาจแห่งรัฐ นะ หมู่กลุ่มคณะนั้นหรือหรือสถาบันนั้น ก็จะเป็นพรรคการเมืองไปเลย นะเช่นกองทัพไทย ถ้าเราบอกเป็นพรรคการเมืองเราก็ไม่เข้าใจใช่ไหมฮะเขาจะเป็นพรรคการเมืองก็ต่อเมื่อ เมื่อเขามาทำรัฐประหารเนี่ยก็ยังเป็นกองทัพกองทัพไทยอยู่ มาทำรัฐประหารนะฮะเหตุที่ทำรัฐประหารก็เพราะว่า บ้านเมืองวุ่นวายจะจะเกิดสงครามกลางเมือง ทหารก็ต้องมาเบรก เพราะเราไม่ให้กษัตริย์มีอำนาจในการแต่งตั้งนายกเนี่ยเพราะนายกไปเล่นเกมการเมืองไง แต่ถ้าว่ากษัตริย์ตาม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 หลักวิชาที่ถูกนะ พระมหากษัตริย์จะพระมหากษัตริย์แบบ ไอ้ โมนาคีอ่ะพระมหากษัตริย์ใน โมนาคีอ่ะนะครับ limited monarchy จะต้องมีอำนาจ อำนาจที่มีเป็นอำนาจสำหรับแต่งตั้งนายก เท่านั้น นายกจะได้เสียงข้างมากข้างน้อยหรือเอาคนนอกก็เป็นสิทธิ์ขาดของกษัตริย์ ที่เขาจะดูทิศทางลมเขาจะแต่งตั้งใคร แต่งตั้งเพื่อจะถอดถอนนะแต่งตั้งเพื่อจะถอดถอนนะครับ มันเป็นหลักวิชานะครับแต่งตั้งเพื่อจะถอน ถ้าคุณเป็นประเทศที่มีเลือกตั้ง ผู้ที่จะตั้งนายกนะจะต้องเป็นกษัตริย์ เพื่อจะถอดถอน เพราะเพราะเพราะ นายกอะฝ่ายบริหารมันไปเล่นเกมการเมือง พอไปเล่นแล้วถ้าไปเล่นเลยเถิดไปเนี่ยประเทศจะเข้าสู่สงครามกลางเมืองเนี่ย นั่นแหละกษัตริย์ต้องไปถอดถอน นั่นคือหน้าที่นะ แต่ถ้าไม่เล่นเลยเถิดก็กษัตริย์ก็ก็ไม่ไปยุ่งไม่ไปยุ่งนะแต่ถ้าเขาเล่นเกมกันมันไปพาประเทศเข้าสู่ ตัวประมุขของรัฐก็จะต้องมาทำหน้าที่ถอดถอนเขา หลักวิชาก็ต้องให้เป็นผู้แต่งตั้งนายกรัฐมนตรีเพราะมันเป็นตัวไปออกลีลาไปเล่นเกมการเมือง พอมันเล่นเกมการเมืองแล้วพาประเทศเข้าสู่สงครามกลางเมือง ไอ้ตัวต้นเหตุก็คือหัวโจกก็คือตัวนายกรัฐมนตรีนั่นเองเพราะนั้นก็ต้องไปถอดถอนเพราะถอดถอนมันก็หมดสภาพหมดสภาพครับประเทศเข้าสู่ภาวะปกติก็เริ่มตั้งกันใหม่ เนี่ยเป็นอย่างนี้นะฮะ นั่นนั่นนั่นคือหลักที่ถูก แต่ประเทศไทยเนี่ยเขียนเขียนกันเป็น ไม่ให้กษัตริย์มันยุ่งเลยเลยไปไปเล่นกันเอง ก็เท่ากับ สร้างปมขึ้นมาเองแล้วก็หมุนวนอยู่ในวงจรของตัวเองเงี้ย นะเราทำผิดอยู่ตอนนี้ให้แจ้งให้ทราบก่อนนะเอาละ อันนี้เราก็รู้แล้วนะว่าอ๋อ <coughs> เมื่อทหารมาทำรัฐประหารเนี่ย เพราะกษัตริย์ไม่มีอำนาจในการจับยั้งไง บ้านจะเข้าสู่การเมืองทหารก็เลยต้องมา ไอ้ตอน
ไปละ
จ้าจ้าจ้า ไอ้ตอนมานี่ถูกหลักวิชานะครับทหารจึงได้ดอกไม้ไง เวลามาทำรัฐประหารทำไมทหารได้ดอกไม้ มาถูกหลักวิชาต้องได้ดอกไม้ แต่พอพอพอประเทศมันสงบ ภายในสามเดือนมันก็สงบแล้ว ทหารต้องกลับกรมกองต้องนะต้องกลับกรมกองตามหลักวิชา แต่ทหารไม่กลับไงไง เมื่อทหารไม่กลับแล้ว เสวยอำนาจต่อ นั่นแหละ เขาจึงกลายเป็นพรรคการเมืองไงผมจึงบอกว่า หมู่กลุ่มคณะใดก็แล้วแต่ที่มุ่งหวังมาเอาอำนาจแห่งรัฐ นะไม่ว่าจะเป็นคนดีเป็นหมู่กลุ่มคณะ หรือสถาบันนะ รวมทั้งกองทัพไทยก็เป็นสถาบัน มาเอาอำนาจแห่งรัฐคือมุ่งหวังมาเอาอำนาจรัฐก็กลายเป็นพรรคการเมืองไปเลย เขาก็กลายเป็นพรรคการเมืองไปเลยกองทัพไทยเป็นการพรรคการเมือง ดูแลประเทศไปเนี่ย เสร็จแล้วผู้พรรคการเมืองทั้งหลายมันก็โกรธทีครับ เพราะกำลังต่อสู้กันอยู่อยู่ๆตาอยู่มาเบรก เออมันมันเบรกก็ใช่แต่ว่าเฮ้ยมันเอาไปกินเองมันมันเป็นรัฐบาลไปต่อ <laughs> ไอ้เงี้ยผู้พรรคการเมืองก็โกรธโกรธก็เลยต้อง อ่าหาคนไปใส่ร้ายไปว่าไปป้ายสีเขาโกรธเนี่ยพรรคการเมืองโกรธนะครับเพราะเขาจะมีพรรคหนึ่งเพียงพล้ำ พรรคหนึ่งจะชนะอยู่แล้วทหารมาทำไม เออมาเบรกก็ไม่ว่าหรอกเบรกแล้วมันมันอยู่ต่อเว้ย <laughs> ฉันแทนที่จะจัดเลือกตั้งฉันมีสิทธิ์จะได้อยู่แล้วนะเช็คซาวเสียงแล้วประชาชนนิยมฉันแน่ฉันได้เป็นต่อแล้วไม่ได้เป็นต่อมันก็เลย โกรธดีครับนะพรรคการเมืองก็เลยโกรธก็เลย ให้แกนนำทั้งหลายไปพูดซะ ก็เลยคนเลยเกลียดทหารไปก็เพราะอย่างนี้แหละก็เพราะทหารไปเล่นต่อไง เพราะนั้นเมื่อทหารเล่นต่อกองทัพไทยก็เป็นพรรคการเมืองไปโดยปริยายเข้าใจยังประชน หลักเป็นที่ถูกเป็นเช่นนี้ ดังนั้นใครที่มุ่งหวังไปเอาอำนาจรัฐเป็นพรรคการเมืองหมด ดังนั้นของผมเนี่ย ก็เป็นพรรคการเมืองเหมือนกัน และพรรคการเมืองนี่เป็นพรรคเป็นพรรคการเมืองที่ไม่ต้องไปเลือกตั้ง นะ เป็นพรรคการเมืองที่ไม่ต้องเลือกตั้งนะครับอ่าพรรคการเมืองส่วนมากจะเลือกตั้งใช่ไหมครับ อ่าอันนั้นพรรคการเมืองภายใต้ รัฐธรรมนูญเป็นพรรคการเมืองที่ไม่อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ แต่มุ่งมุ่งหวังว่าเอาอำนาจรัฐเนี่ยเขาเรียกพรรคหมด คุณจะมาจากการเลือกตั้งหรือไม่มาเลือกตั้งคุณก็เป็นพรรคสภาพเป็นพรรค นั่นเองนะ เอาละ ทีนี้ไอ้ของผมเนี่ยเป็นพรรคการเมืองที่ไม่อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญเออไม่อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ และไม่ต้องจัดเลือกตั้งด้วยเออมันก็เหมือนคือผมไม่ได้เหมือนกับของกองทัพไทยนั่นแหละครับเหมือนกองทัพไทยนั่นแหละครับ แต่กองทัพไทยใช้รถถัง แต่ผมไม่ต้องใช้รถถังใช้บัตรประชาชน ใช้บัตรประชาชนกับสมุดทะเบียนบ้าน ใช้สองอันเนี้ย นะ หรือเรียกบัตรประชาชนก็ได้ นะเพราะว่าสมุดทะเบียนบ้านมันเป็นตัวพรรค ทีนี้ตัวพรรคสมุดทะเบียนบ้านเนี่ยนะครับตัวพรรคนะเป็นสมุดทะเบียนบ้านท่านไปจับได้เลย จับแล้วท่านก็จะเห็นว่าโอ้มันมีตัวตนท่านจะมองภาพสมุดทะเบียนบ้านใหม่เลย สมุดทะเบียนบ้านท่านที่ ท่านที่มีสมุดทะเบียนบ้านเนี่ย ท่าน ไม่เคยรู้สึกรู้สาเลยว่าสมุดทะเบียนบ้านมันสำคัญอะไรมันแค่เป็น เป็นบอกว่าเราเป็นคนไทยอ่ะเอาง่ายๆเป็นคนไทย แต่ผมมาบอกว่าสมุดทะเบียนบ้านเป็นตัวพรรคการเมือง บ้านทุกหลังจะต้องไปจับสมุดทะเบียนบ้านใหม่แล้ว ต้องไปมองใหม่แล้ว มองแล้วมันมีค่าขึ้นมาเลยนะครับมันมีค่าขึ้นมาเลยนะครับเพราะมันเป็นพรรคการเมือง แล้วมันจะสร้างมูลค่าให้ประชาชน มีทุนสำรองคนละหกล้านถึงยี่สิบล้าน เพราะฉะนั้นท่านจะมองสมุดทะเบียนบ้านมีมูลค่าหกล้านถึงยี่สิบล้านบาท ท่านมองใหม่แล้วนะครับ ทุกบ้านต้องไปมองสมุดทะเบียนบ้านใหม่แล้วนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้น เอาละทีนี้ท่านจะมองใหม่ละ ทำไมสมุดทะเบียนบ้านมัน มาออกฤทธิ์ออกเดชได้ยังไง กฎหมายไหนมารับรองใช่ไหมฮะท่านก็ต้องถามอย่างนี้ แล้วทีนี้ก็จะบอกว่า สมุดทะเบียนบ้านน่ะมันมีสมาชิก ของบ้านแต่ละหลังนะ โดยอัตโนมัติทุกคนเป็นสมาชิกโดยอัตโนมัติแล้วแต่ละคนนั้นมันมีอำนาจสามดุล ไอ้สมาชิกพรรคตัวนี้มันแปลกมันมันไม่เหมือน สมาชิกพรรคของผู้พรรคการเมือง นะ สมาชิกพรรคนี่มีอำนาจสามดุล สามดุลเต็มเลยนะ เพราะฉะนั้น มันจึงไม่ต้องไปจัดเลือกต้องเลือกตั้งไงแต่พรรคทั้งหลายพรรคทั้งหลายที่อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญนะ มันยังไม่ได้อำนาจสามดุลจากประชาชนเลย ถึงแม้ประชาชนเป็นสมาชิกพรรคประชาชนก็ไม่ได้แสดงจุดยืนไม่ได้ส่งใบแสดงไม่ได้ส่งใบแสดงเจตจำนงว่า เป็นสมาชิกพรรคที่จะให้อำนาจสามดุลไป ประชาชนจะไปให้ก็ต่อเมื่อมีจัดเลือกตั้งเท่านั้นเองประชาชนจึงจะไปเข้าคูหาแล้วก็ไปเลือกพรรคพรรคนี้ แล้วพรรคนี้ก็จะเอาอำนาจของประชาชนไปแค่หนึ่งดุลนั่นเองหนึ่งดุลสามสองดุลไม่เอาเออ มันเป็นอย่างนี้ มันได้ไปมันก็ได้เป็นนิดนิดหน่อยไปนิดเดียวไม่พอ ไม่พอที่จะ ชี้นำประเทศสั่งประเทศได้ขับเคลื่อนประเทศได้ไม่พอ แต่ที่นี่พรรคสมุดทะเบียนบ้านที่เนี่ย เนื่องจากลูกบ้านหรือสมาชิกทั้งหมด มีสามดุลเต็มหมด แล้วไม่มีการไปเลือกตั้ง มีแต่สถาปนา สถาปนานะไม่ต้องเลือกตั้ง การจะสถาปนาต้องลูกบ้านนั้นต้องส่งใบแสดงเจตจำนง นะไม่มีการเลือกตั้งแต่ส่งใบแสดงเจตจำนง ซึ่งใบแสดงเจตจำนงก็เหมือนบัตรเลือกตั้งนั่นแหละครับแต่ว่ามันเป็นใบแสดงเจตจำนงใบยืนยันตัวตนมีหลักมีฐานยืนยันจากเจ้าของจริงตัวจริงเสียงจริง ชื่อจริง แล้วใบมันถูกเก็บไว้ที่วัด มีตัวตนใบจริงๆด้วยทุกวัดจะต้องเก็บ เข้าตู้เซฟเก็บไว้เลย นะเป็นอย่างนั้นนะฮะ อ่าแล้ววัดกับเจ้าหน้าที่ต่างๆจะลงชื่ออีก ลงชื่อพร้อมกันหมด สี่คน นะ สี่คนหรือจะห้าคนก็ได้นะ รับรองไอ้แต่ละตำบลเนี่ยลูกบ้านจำนวนที่นับได้มีจำนวนเท่านี้รับรองจำนวนลูกบ้าน อ่าซึ่งตัวจริงมาดูได้ที่ วัดจะมีอยู่ใน ตู้เซฟเก็บไว้ตัวจริงแล้วบันทึกภาพด้วย บันทึกภาพที่พระนับเสียงอ่าน ทั้งหมดของลูกบ้านเป็นคลิปวิดีโอเก็บไว้ นะเก็บไว้ทั้งในภาพและเสียง แล้วก็มีใบจริงๆเก็บไว้ที่วัด นะเสร็จแล้วตัวตำบลเนี่ยจะออกหนึ่งใบ เป็นของตำบลจำนวนลูกลูกบ้าน มีจำนวนเท่านี้ออกจำนวนจำนวนลูกบ้านที่นับได้ของแต่ละตำบล นะ แล้วก็ส่งไปที่ขบวนกู้ชาติพระจักรสองนะเอาละให้รู้เท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวมาฟังอันนี้ต่อว่าทำไม พรรคสมุทรเป็นบ้านเนี่ยมันจึง ไปออกฤทธิ์ออกเดชไปคุมประเทศได้แต่ทั้งที่มันไม่ได้อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ กฎหมายก็ไม่รับรองแล้วทำไมมันกลายเป็นพรรคที่ มีฤทธิ์มีเดชได้เหตุที่มันมีฤทธิ์มีเดชได้ก็เพราะว่าลูกลูกพรรคลูกสมาชิกพรรคมันมีอำนาจสามดุลไง มันมีอำนาจสามดุลตรงนี้มันต่างกันตรงนี้ มันมีอำนาจสามดุลและอำนาจสามดุลเนี่ยเขาส่งเป็นใบแสดงเจตจำนงมายืนยันเลยเขาจะใช้อำนาจสามดุลของเขาเนี่ย เต็มประสิทธิภาพ จึงได้ส่งในใบแสดงเจตจำนงมานะฮะ แล้วก็มีภารกิจสามสามภารกิจในใบแสดงเจตจำนงนั้น หนึ่งยืนยันตัวตนว่าเป็นสมาชิกพรรค สมุทรเป็นบ้านที่จะใช้สี่พิลักที่เป็นมาตรฐานสูง สองยืนยันที่จะเป็นมนุษย์ทองคำวินัย ที่มีทุนสำรองคนละหกล้านถึงยี่สิบล้าน จึงมีเงินไปพัฒนาประเทศสร้างประเทศเป็นชาติมหาอำนาจไงไอ้ทุนสำรองเนี่ยเป็น เงินที่ ประชาชนมีสมมติได้คนละยี่สิบล้านนะ ไปคูณห้าสิบล้านคนก็เป็นหนึ่งพันล้านล้านบาท เงินหนึ่งพันล้านล้านบาทเนี่ย ประชาชนเป็นคนสร้าง เป็นเงินของประชาชนประชาชนสร้างขึ้นมานะหนึ่งพันล้านล้านบาท นะ เห็นเห็นความต่างไหมเห็นอะไรไหม ประชาชนสร้างเงินขึ้นมานะหนึ่งพันล้านล้านบาท และยี่สิบล้านบาทเนี่ยทำไมมันมันมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง ก็ต้องไปดูที่ระบบการค้าไปดูที่ไอ้ไอ้ไอ้สี่พิลักเนี่ยไอ้พิลักที่สามเนี่ยมันเป็นระบบการค้า กับพิลักที่สองมนุษย์ทองคำวินัยไอ้สองอันเนี่ย มันทำงานในระบบการค้าใหม่ เป็นสร้างเวลสร้างมูลค่าขึ้นมาใหม่ ในระยะสี่สิบปี ระยะสี่สิบปีนะฮะมันจะมีเงินไปคืนไอ้ยี่สิบล้านที่เอามา ในระยะสิบปีจะมีเงินไปคืนยี่สิบล้าน แต่ช่วงที่เอามาใช้เนี่ย มันก็จะมีมูลค่าของมัน สร้างมันทำให้เกิดระบบการเงินของโลกขึ้น เกิด liquidity เงินหมุนสะพัดกันหลายรอบ รัฐก็เก็บเงินไป แวดไปหลายรอบนะ แล้ว เวลามันออกมาสามเดือนก็จะตีมูลค่าทีว่าไอ้เงินที่เอาเอาเข้ามาเนี่ย มันเกิดสินทรัพย์อะไร นอกจากเป็น liquidity เงินสะพัดหมุนแล้วเศรษฐกิจเดินแล้ว ยังเป็นสินทรัพย์ มาค้ำไอ้ตัวมันอีกที่มันออกมา มูลค่าที่มันออกมานะมันเป็นอย่างนั้น มาค้ำนะ เมื่อมาค้ำแล้วมันก็จะมีมันจะค่อยสูงไปเรื่อยๆการค้ำเป็นสินทรัพย์อ่ะสินทรัพย์ก็ต้องเจริญเติบโตมีมูลค่าไปเรื่อยใช่ไหมฮะอ่าอย่างนั้น เพราะฉะนั้นมัน มีเหตุเป็นผลในการที่จะ นำเงินเข้าสู่ระบบไปดูละเอียดผมจะไม่อธิบายละเอียดไปดูละเอียดแต่ให้รู้ว่าเออ ท่านจะได้ทุนสำรองคือประชาชนสร้างเงินให้กับประเทศพันล้านล้านบาท เป็นเงินประชาชนเอง นี่เห็นภาพไหมเข้าใจไหมนะ นะทีนี้ อ่านอกจากตรงนี้แล้วมันมา มาออกฤทธิ์ออกเดชกันตรงที่ว่าประชาชนมีอำนาจสามดุลนี่แหละครับ มันเป็นฤทธิ์เป็นเดชไง มันเป็นอำนาจสูงสุด นะแล้วเมื่อเมื่อมีอำนาจสูงสุดเป็นฤทธิ์เป็นเดชแล้วคราวนี้ก็จะสั่งละสั่งปฏิวัติประเทศไทยสิบด้านสิบเรื่อง ไอ้การสั่งปฏิวัติประเทศไทยสิบด้านสิบเรื่องนี่แหละครับ ประเทศมันเลยเปลี่ยน นะเปลี่ยน แล้วมันจะสั่งได้ก็ต่อเมื่อส่งใบแสดงเจตจำนงทุกคนส่งนะ ใบแสดงเจตจำนงมีสามภารกิจอย่างที่บอกหนึ่งจะประกาศจุดยืนตัวเองใช้สี่วิหลัก นะเป็นสมาชิกพรรคสอง เป็นมนุษย์ทองคำวินัยนะมีทุนสำรองคนละหกล้านยี่สิบล้านสามออกคำสั่งปฏิวัติประเทศไทยสิบด้านสิบเรื่อง การออกคำสั่งปฏิวัติสิบด้านสิบเรื่องนี่แหละครับ ประเทศต้องปฏิบัติตามเพราะมันเป็นเสียงทุกคนส่งมาเมื่อรวบรวมแล้วได้สี่สิบล้านเสียง รวบรวมจนกระทั่งได้สี่สิบล้านเสียงเมื่อได้สี่สิบล้านเสียงเมื่อไหร่เอาสี่สิบล้านเสียงไปประกาศที่รัฐสภา ไปประกาศที่รัฐสภา ประธานประธานรัฐสภาต้องประกาศประกาศเสร็จแล้ว รัฐธรรมนูญปีหกสิบ ตกไปฮะจบไป เพราะฉะนั้นรัฐบาลที่เป็นรัฐบาลอยู่ก็หายไปโดยอัตโนมัติ แต่ที่นี่เราจะชดเชยให้หนึ่งปี ชดเชยเงินให้หนึ่งปี ปกติหายไปเราไม่ชดเชยก็ได้นะ เพราะว่ารัฐธรรมนูญปีหกสิบมันหายไปเองเออเพียงแต่ประชาชนประกาศใช้สี่วิหลักไปแทนรัฐธรรมนูญปีหกสิบน่ะ เพราะประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงรัฐธรรมนูญปีหกสิบไม่อยู่ครับ ประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงของเจ้าของอาณาจักรแล้ว รัฐธรรมนูญปีหกสิบไม่อยู่ ไม่สามารถอยู่ได้ รัฐธรรมนูญปีหกสิบมาด้วยสิบหกล้านเสียง แต่นี่ประชาชนมาสี่สิบล้านเสียงนะแล้วเป็นเจ้าของอาณาจักรที่แท้จริงด้วย แล้วโดยศักดิ์ศรีแล้วประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงมันสูงกว่ารัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญไม่มีความหมายรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายแม่ กฎหมายแม่บท กฎหมายความมั่นคงเป็นกฎหมายพ่อบท เพราะนั้นกฎหมายมันแรงกว่ากันแถมเป็นกฎหมายความมั่นคงของเจ้าของอำนาจอธิปไตยยิ่งสูงกว่าอีกแรงไปอีก พูดให้สูงสุด ไม่มีกฎหมายไหนสูงกว่านี้ละ กฎหมายความมั่นคงของเจ้าของอำนาจอธิปไตย สูงสุด เพราะนั้นพรรคสมุทรทะเบียนบ้านจึงเป็นพรรคที่ ถืออำนาจ อธิปไตยสูงสุด ประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงเมื่อไหร่รัฐธรรมนูญปีหกสิบไม่อยู่เพราะฉะนั้น พรรคสมุทรทะเบียนบ้านจึงเป็นพรรคที่ จะไปอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญทำไม <laughs> ในเมื่อตัวเอง สมาชิกพรรคของตัวเองมีอำนาจสามดุลเต็มหมดเพียงแต่เมื่อไหร่จะประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงประกาศเมื่อไหร่รัฐธรรมนูญปีหกสิบไปเมื่อนั้นเห็นภาพไหมครับ เห็นความงอนแง่นของกฎหมาย เห็นความงอนแง่นของรัฐธรรมนูญปีหกสิบไหมครับที่ท่านเชื่อถือ อ่าและทำให้พรรคทั้งหลายการพรรคเมืองทั้งหลายหายไปเลย แม้แต่รัฐบาลเป็นรัฐบาลแล้วก็ยังหายไปเลยท่านเห็นภาพหรือยังเห็นฤทธิ์เดชเห็นฤทธานุภาพของ สมาชิกพรรค เห็นฤทธานุภาพของพรรคสมุดทะเบียนบ้านหรือยังที่ท่านดูถูกดูแคลนตอนตอนแรกอ่ะ เป็นพรรคที่ไม่ได้อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญเลย อยู่นอกสายตาก็อยู่ๆมา มีฤทธิ์มีเดชได้ไงก็นี่ไงเขามีฤทธิ์มีเดชก็เพราะเขารวบรวมได้สี่สิบล้านใบ ไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงที่รัฐสภารัฐสภาต้องประกาศนะเพราะรัฐสภา มีดุลเดียวทำไมรัฐสภาต้องประกาศต้องเชื่อเชื่อฟัง ก็เพราะประธานรัฐสภามีดุลเดียว รัฐสภานะมีดุลเดียว ประชาชนมีสามดุล เข้าใจตรงนี้ไหม รัฐสภามีดุลเดียว และพวกสสพรรคการเมืองทั้งหลายเนี่ยที่ที่ ที่มันเอาของประชาชนเป็นดุลเดียวก็คือดุลอันนี้แหละมันจึงทำให้รัฐสภามีหนึ่งดุล เข้าใจไหมประชาชน นะ ก็เพราะว่า ก็เพราะว่าประชาชน เลือก จึงทำให้สสนั้นมีอำนาจ หนึ่งดุลเอาหนึ่งดุลของประชาชนไป รัฐสภาก็เลยมีแค่หนึ่งดุล รัฐสภามีแค่ดุลเดียวนะฮะ ดุลเก้าอี้นั่งดุลเดียว ประธานรัฐสภามีดุลเดียว แต่ประชาชนส่งใบแสดงเจตจำนงมามีสามดุล ส่งมาตั้งสี่สิบล้านใบ ประธานรัฐสภาเห็นใบแสดงเจตจำนงของประชาชนเราต้องโค้งคำนับเลยโค้งคำนับ เหมือนเจอพระมหากษัตริย์สามพระองค์อะ อย่างนั้นเลยเข้าใจไหมครับ แค่เจอพระองค์เดียวประธานรัฐสภาก็ต้องโค้งคำนับอยู่แล้ว นะ เพราะฉะนั้น ประชาชนถืออำนาจสามดุลเป็นอำนาจสูงสุดของประเทศ แล้วส่งมาสี่สิบล้านใบ ถามว่ารัฐธรรมนูญปีหกสิบมันจะอยู่ไหม มันมีแค่สิบหกล้านใบมันได้มาจากประชาชนสิบหกล้านใบมันได้จากประชาชนนะประชาชนเป็นคนทำให้มันเกิดนะ แล้วประชาชนก็ทำให้มันตายได้ด้วยไอ้รัฐธรรมนูญปีหกสิบนะ <laughs> ดังนั้น มันไม่มีความหมายเหนือกว่าประชาชนเหนือกว่า ลูกลูกบ้านของสบถที่เป็นบ้าน คราวนี้ท่านเห็นเห็นแจ่มแจ้งหรือยังว่า ใครเหนือกว่าใคร ใครตัวจริง ระหว่างพรรคสมุดทะเบียนบ้าน กับพรรคคนรวยทั้งหลายที่เป็นลงทะเบียนไว้ในใน รัฐธรรมนูญ เห็นภาพยังผมอธิบายอย่างนี้น่าจะเข้าใจแจ่มแจ้ง กันแล้วล่ะ เมื่อเข้าใจแจ่มแจ้งแล้วเนี่ย นะ ประชาชนทั้งหลาย ท่านก็ต้องสำรวจตัวเองแล้ว วิ่งไปดูสมุดทะเบียนบ้านแล้วขอดูหน้าตาหน่อยว่าโอ้โหนี่มันจะทำให้ฉันมีเงิน คนละยี่สิบล้านเลยเหรอเนี่ยสมุดทะเบียนบ้านเนี่ยขอดูชื่อหน่อยมีชื่อใช่ไหมเนี่ยดูดิมีชื่อไหม เฮ้ยมีมีมีถ้าไม่มีโอ้โหท่านต้อง แทบเป็นลมเลย <laughs> ต้องรีบให้มีชื่ออยู่ในสมุดทะเบียนบ้าน นั่นนะท่านไปรีบไปเช็คกันด่วนนะทุกบ้านต้องรีบจับสมุดทะเบียนบ้าน จับมาแล้วท่านจะต้อง จัดตั้งโต๊ะ รีบเอาโต๊ะมาตั้งในกลางแจ้งติดดินนะต้องติดดินนะครับ ห้ามบนพื้นปูนซีเมนต์ห้ามบนพื้น กระเบื้อง ต้องไปวางติดดิน ตั้งโต๊ะไม่มีโต๊ะก็ตั้งตั่งก็ได้ นะ โต๊ะหมู่บูชาก็ได้เอามาตั้งนะ ต้องติดดินนะฮะขอขอกำหนดต้องติดดินนะครับเพราะท่านจะ ประกาศ ประกาศปฏิญาณตนต่อแผ่นดินไทย ต่อแผ่นดินไทยนะครับ ประกาศปฏิญาณตนต่อแผ่นดินไทย นะครับโดยมีสมุด ทะเบียนบ้านก็คือสมุดของพรรคการเมือง แล้วก็มีใบใบแสดงเจตจำนงของท่าน แล้วก็มีธงสี่พิหลัก ธงสี่มาตรฐานเนี่ยธงสี่พิหลัก นะครับ แล้วก็มี รูปหล่อเจ็ด พอหล่อเจ็ดสละราชมอบ ในเหมือนมอบพินัยกรรมให้ ประชาชนจึงมีอำนาจสามดุล มาจากรอเจ็ดนั่นเอง แล้วใบพระราชฎีกาก็เขียนไปแล้ว ให้ทุกหมู่กลุ่มคณะ รวมทั้งพรรคการเมืองเนี่ยเขาไม่เขียนพรรคหรอกแต่ก็คือหมู่กลุ่มคณะก็คือพรรคนั่นเอง ต้องฟังเสียงประชาชนเท่านั้น นะ ประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจสูงสุดอ่า อ่านั่นเราต้องมีรูปรอเจ็ดเสร็จแล้วอีกอันหนึ่งก็ต้องมีรูปของศาสดาของแต่ละท่านท่านเป็นศาสนิกของศาสดาใดก็ เอามาตั้งเป็นสัญลักษณ์ ก็ประกอบไปด้วยหนึ่ง สัญลักษณ์ศาสดาของท่าน จะเป็นรูปหรือสัญลักษณ์วัตถุอะไรก็แล้วแต่นะหรือเป็นคำกล่าวก็ได้ สองรูปเราเจ็ด นะสาม สมุดทะเบียนบ้าน สี่ ใบแสดงเจตจำนง ห้า ธงสี่พิหลักไทย ทั้งหมดห้าอย่าง อยู่บนโต๊ะ ที่ติดดิน เพื่อท่านจะกล่าวคำ ตอบแทนคุณแผ่นดิน ที่ได้อยู่ในแผ่นดินไทย และปฏิญาณตน ที่จะใช้สี่เป็นหลักเพื่อฟื้นฟูประเทศไทยใหม่ หลังจากประเทศไทยอยู่ในประเทศไทยปลอม เปรียบเสมือนประเทศไทยได้กินอาหารที่ปไตยแบบผิดของปลอมอ่ะเหมือนเรากินอาหารปลอมไม่ถูกหลักเราก็ป่วยถูกไหม ป่วยติดเตียงอ่ะพูดง่ายป่วยกระสอบแสติดเตียงก็เหมือนกับการเมืองประเทศไทยอ่ะ มันมันล่อแร่ขั้นโคม่าติดเตียงอยู่ มันมันเละเทะอย่างที่เห็นนะนะ นะเข้าใจเห็นภาพนะ เพราะนั้นก็จะต้อง ฟื้นฟูประเทศ ด้วยการตอบแทนคุณแผ่นดินด้วยการเลือกใช้อาหารเสริมสี่อันก็คือสี่เป็นหลักนั่นเอง เพื่อจะไปไล่ไอ้สี่จันไรออกไป เอาอาหารเสริมสี่หลักเข้าไปแทนร่างกายประเทศก็จะฟื้นฟูแข็งแข็งแข็งแรงแข็งแกร่งยิ่งใหญ่ กลับมาเป็นชาติมหาอำนาจเพราะเราจะไปเป็นชาติมหาอำนาจก็ต้องฟื้นฟูร่างกายก็เหมือนพระพุทธเจ้า ไม่เอาละไม่อดอาหารละ เดินทางสายกลางกินอาหารให้ เป็นปกติ นะเป็นอย่างนี้นะฮะ เมื่อร่างกายเป็นปกติแล้วก็จึงจะไป สร้างมรรคทั้งแปดได้ เป็นแบบนั้นนะครับเอาละผมจะมามาคงเข้าใจกันเคลียร์แจ่มแจ้งแล้วขอเชิญทุกท่าน ตั้งโต๊ะตอบแทนคุณแผ่นดินแล้วก็ถ่ายบันทึกภาพเพราะมันจะมีเสียงของทุกคน แล้วเอาคลิปนั้นมาขึ้นเงิน ได้บ้านละหนึ่งแสนบาท บ้านละหนึ่งแสนบาทนะครับขอเชิญครับปฏิบัติกันทุกคนครับ สวัสดีครับ